สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะมาดูความน่าอิจฉาของดีเจนุ้ยกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมกับแจ็คสันกอสเวนค่ะ for ไอ จี นะคะ แล้วไลค์คอมเมนต์ใน ไอ จี นะคะ ชวนดีเจนุ้ยไปดินเนอร์นะคะ แล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคือแจ็คสันค่ะ ส่งคอลเลกชันทีมหวังดีไซน์นะคะ ให้กับดีเจนุ้ยแบบครบเซตนะคะ ฟรีนะคะ ย้ำว่าฟรีนะคะ คือแบบแต้มบุญสูงมากค่ะ เป็นแฟนคลับที่ complete มากที่สุดแล้วนะคะ คนนี้นะคะ บอกได้เลยว่า แฮชแท็ก NUI WANG ก็มานะคะ งานนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามีคลิปวิดีโอมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ เชิญชมค่ะ
นี่คือของที่พี่แจ็คสันหวังนะครับ ส่งมาให้พี่ดีเจนุ้ยดีมาก ดูสิ ทั้งกาทั้งเสื้อ
โอ้ my god ทีมหวัง โอ้ ไม่ได้นะพี่นุ้ย ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม
กูจะเริ่มต้นจากอะไรเนี่ย
ของพี่แจ็คสันนะครับ พี่แจ็คสันก็เซเว่นครับ แต่ไม่ใช่ของผมครับ ของดีเจพี่ดีเจนุ้ยครับ
ใช่ค่ะแม่คือการที่ส่งมาทั้งคอลเลกชันอย่างเงี้ย แล้วมีการอีกอะ
ดูชื่อดูชื่อ
แล้วอะไรเดี๋ยวก่อน นุ้ยหวัง นุ้ยหวัง นุ้ยหวังคืออะไรคะ นุ้ยหวังคืออะไร ไม่ยอม